อิหร่านประกาศใช้ทุกแนวทางที่มีในการตอบโต้การโจมตีของอิสราเอลแต่ว่าอันนี้ที่ VOA ใส่ในเครื่องหมายคำพูดตรงนี้ถือว่าสำคัญนะฮะมีนัยสำคัญคือถ้าผมจะตีความก็คือว่ามันไม่ได้แปลว่าเขาจะใช้ทุกแนวทางที่มีนะฮะในการตอบโต้การโจมตีของอิสราเอลเพราะว่าถ้าคุณสังเกตดูในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยอิสราเอลโจมตีในแบบที่แม่นยำแล้วก็จำกัด นะฮะ limited precise retaliation นะฮะเป็นการตอบโต้ซึ่งมีความแม่นยำแล้วก็มีขีดจำกัดโดยที่ในขณะที่มีการตอบโต้เนี่ยอิสราเอลก็ส่งสัญญาณไปให้อิหร่านได้รับทราบว่านี่เป็นการตอบโต้การที่อิหร่านก่อนหน้านี้ยิงจรวดเข้ามา180กว่าลูกแล้วก็เป็นเพียงการตอบโต้ที่อิสราเอลนั้นจำเป็นต้องทำนะฮะแล้วก็ทางการอิหร่านผ่านประธานาธิบดีก็แสดงท่าทีชัดเจนว่าไม่ได้มุ่งเน้นที่จะสร้างสงครามกับอิสราเอลเพราะฉะนั้นเวลาผู้นำสูงสุดอายาโตลลาห์ คอเมนีประกาศว่าอิหร่านจะใช้ทุกแนวทางที่มีเนี่ยคำนี้มันอยู่ในเครื่องหมายคำพูดแต่ว่ามันเป็นคำพูดซึ่งสื่อสารเพื่อให้สาธารณชนชาวอิหร่านเนี่ยเข้าใจว่าอิหร่านนั้นไม่ได้ยอมสยบต่ออิสราเอลแต่ว่ามีความพร้อมในการสู้รบกับอิสราเอลแต่มันก็คล้ายๆกับแปลว่ายังไม่มีการตอบโต้ใดๆนะฮะ การที่ประกาศให้เห็นว่าจะใช้ทุกแนวทางที่มีเนี่ยก็คือแปลว่ายังไม่ใช้ทุกแนวทางที่มีเพราะฉะนั้นถ้าคุณอ่านในข่าวก็จะบอกว่าอิหร่านก่อนหน้านี้กล่าวว่าการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลเมื่อวันเสาร์มิได้สร้างความเสียหายมากนักขณะที่ประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนก็เรียกร้องให้มีการระงับการยกระดับความรุนแรงที่อาจจะทำให้สงครามลุกลามไปทั่วตะวันออกกลางส่วนโฆษกของทางอิหร่านบอกว่าอิหร่านจะตอบโต้อย่างเด็ดขาดและมีประสิทธิภาพต่ออิสราเอลโดยลักษณะการตอบโต้นั้นขึ้นอยู่กับรูปแบบการโจมตีของอิสราเอล ผู้นำสูงสุดของอิหร่านอายาโตลลาห์ คอเมนีเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่อิหร่านจะตัดสินใจเองว่าจะแสดงแสนยานุภาพของอิหร่านให้อิสราเอลได้เห็นอย่างไรไม่ควรมีการพูดเกินจริงหรือกลบเกลื่อนในประเด็นเกี่ยวกับการโจมตีโดยอิสราเอลสำนักข่าว IRNA ซึ่งเป็นสื่อรัฐบาลอิหร่านอ้างข้อมูลจากองค์การด้านการป้องกันการโจมตีทางอากาศในประเทศของอิหร่านที่รายงานว่าอิสราเอลเนี่ยได้โจมตีศูนย์กลางทหารหลายแห่งในกรุงเตหะรานแล้วก็ในคูเซกสถานนะครับแล้วก็ในอิลามซึ่งเป็น2จังหวัดที่อยู่ทางทิศตะวันตกของประเทศอิหร่านแต่ว่าถ้าคุณติดตามรายงานคุณจะเห็นว่ามีความเสียหายแบบจำกัดเท่านั้นก็คือในรอบนี้อิสราเอลไม่ได้พุ่งเป้าไปที่โรงงานนิวเคลียร์แล้วก็ไม่ได้พุ่งเป้าไปที่คลังน้ำมันแต่อย่างใด รายงานภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยจะเห็นได้ว่าตามที่สำนักข่าว AP ระบุก็คือว่าอิสราเอลนั้นได้โจมตีโรงงานและคลังหลายแห่งซึ่งเชื่อว่าเป็นคลังอาวุธเนี่ยนะฮะของอิหร่านที่ฐานทัพลับทางทหารที่ตั้งอยู่ห่างจากกรุงเตหะรานไปยังทิศตะวันออกเฉียงเหนือจริงนะฮะก็คือโจมตีจริงนะฮะอย่างไรก็ดีนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูก็กล่าวว่าการโจมตีของอิสราเอลนั้นประสบความสำเร็จตามเป้าหมายรวมทั้งการสร้างภัยอันตรายต่อระบบการป้องกันตนเองและความสามารถในการผลิตขีปนาวุธของอิหร่านด้วย ก่อนการประชุมในวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะมีการประชุมของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเนี่ยอิรักได้ส่งข้อร้องเรียนไปที่สหประชาชาติในเรื่องที่อิสราเอลนั้นใช้น่านฟ้าของอิรักนะฮะในการโจมตีอิหร่าน โดยจดหมายของโฆษกรัฐบาลอิรักประณามอิสราเอลว่าละเมิดน่านฟ้าและอธิปไตยของอิรักขณะเดียวกันนะครับในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาประธานาธิบดีอียิปต์นะฮะอับดุลฟาตาห์อัลซีซีซึ่งก็อยู่มานานมากทีเดียวเนี่ยนะฮะเป็นผู้นำทหาร ของอียิปต์เนี่ยนะฮะซึ่งชนะการเลือกตั้งที่ไม่มีคู่แข่งเนี่ย เขาได้เสนอแผนหยุดยิงนะฮะ2 วันนะครับในฉนวนกาซาเพื่อให้กลุ่มฮามาส ได้ปล่อยตัวประกันทั้งหมด4คนแล้วก็ให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ให้สามารถเข้าไปในกาซาได้แต่ทั้งอิสราเอลแล้วก็ฮามาสยังไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธข้อเสนอนี้ ถ้าคุณสังเกตดูการประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติที่อิรักบ่นไปเนี่ย ก็ไม่ได้มีใครฟังนะฮะอิสราเอลเขาจะยิงจรวดข้ามน่านฟ้าอิรักเข้าไปในอิหร่านนะฮะอิรักโวยไปที่ UN ก็ไม่มีใครสนใจนะฮะ ส่วนอียิปต์เนี่ยเสนอให้มีการหยุดยิง2 วันเพื่อให้ตัวประกันได้รับการปล่อยตัวออกมาจากฮามาสสัก4คนของทางอียิปต์แต่ปรากฏว่าก็เป็นข้อเสนอที่ทั้งฮามาสและอิสราเอลก็ไม่ได้ตอบรับ สงครามในตะวันออกกลางครั้งนี้อาจจะกล่าวได้ว่าเริ่มต้นขึ้นในรอบนี้เมื่อกลุ่มฮามาสโจมตีอิสราเอล 7 ตุลาคมปีที่แล้วผู้เสียชีวิต 1,200 คนทั้งยังมีการจับตัวประกันไปกว่า 250 คนก่อนที่อิสราเอลก็โจมตีกลับเข้าไปในฉนวนกาซาที่ทำให้มีชาวปาเลสไตเนียนกว่า 43,000 คนเสียชีวิตคุณดูตัวเลขนี้นะฮะชาวปาเลสไตเนียนเสียชีวิต 43,000 คนชาวอิสราเอลเสียชีวิต 1,200 คนนะฮะหวังว่าเข้าใจเวลาผมบอกว่านี่เป็น non reciprocal standard นะฮะก็มันเป็นการเอาคืนแบบที่ไม่หยุดยั้งไม่มีขีดจำกัด ก็เป็นนั้นว่าตกลงแล้วตอนนี้คืออียิปต์เขาก็เสนอแผนให้มีการหยุดยิงชั่วคราวเพื่อให้ตัวประกันรับการปล่อยตัวออกมาหยุดยิงสัก2วันตัวประกันสัก4คนไม่ได้ประชาชนพลเมืองชาวอิสราเอลก็กดดันให้เนทันยาฮูหยุดยิงด้วยเพราะว่าต้องการให้มีการปล่อยตัวประกันออกมาในขณะที่อิสราเอลโจมตีไปถึงอิหร่านละอิหร่านก็ประกาศว่าจะใช้ทุกแนวทางที่มีในการตอบโต้แต่ว่าเอาจริงๆแล้วอิหร่านยังไม่ได้ใช้ทุกแนวทางที่มีในการตอบโต้แต่อย่างใดนะฮะ แต่ว่าต้องประกาศไว้เป็นเช่นนั้นก่อน ผมคิดว่าแค่ลับมีดอยู่แต่ว่าการลับมีดอยู่เนี่ยคือผมใช้ภาษาในแบบที่พยายามสื่อสาร2อย่างพร้อมกันนะฮะคำว่าลับมีดอยู่เนี่ยมันมีนัยยะในแง่บวกสำหรับคนซึ่งมองว่าอิหร่านเขารัดกุมแล้วก็ ไม่ผลีผลามแล้วก็ขุดหลุมขุดบ่อให้อิสราเอลบุกเข้ามาซึ่งผมไม่เชื่อว่าเป็นเช่นนั้นผมเชื่อว่าอิหร่านเนี่ยลับมีดอยู่เพราะว่าอิหร่านณเวลานี้เอาจริงๆแล้วไม่ต้องการที่จะเปิดศึกกับอิสราเอลในรูปแบบที่จะทำให้สหรัฐอเมริกาเข้ามามีส่วนร่วมคราวนี้เวลาผมพูดอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าอิหร่านเขากลัวสหรัฐอิหร่านไม่ได้กลัวสหรัฐแต่สหรัฐถืออำนาจเหนือกว่าในเรื่องของยุทโธปกรณ์จริงๆคือหมายความว่าสหรัฐอเมริกามีศักยภาพในการที่จะทำลายล้างอิหร่านพ้นไปจากตะวันออกกลางได้จริงๆในแบบที่สหรัฐอเมริกามีความเหี้ยมโหดที่จะทำเช่นนั้นคราวนี้อิหร่านมีความพร้อมที่จะโจมตีอิสราเอลในแบบที่รุกรานเต็มที่หรือไม่ด้วยขีปนาวุธประเภท คินซาลเนี่ยซึ่งติดหัวรบนิวเคลียร์ได้อะไรเงี้ยของรัสเซีย ผมก็ไม่เชื่อว่าอิหร่านพร้อมยกระดับขนาดนั้น ผมก็เลยใช้คำว่าลับมีดอยู่ เพราะว่าพร้อมใช้แค่มีด อันนี้ไม่ใช่ดูหมิ่นดูแคลน ประเด็นคือว่าผมเชื่อว่าความพร้อมในการยกระดับมันไม่มีจริง เพราะว่าการยกระดับในการต่อสู้เนี่ยแน่นอน เขาต้องการยกระดับในการต่อสู้กันในแบบที่มันไม่ได้มีผลในเชิงความอยู่รอดของระบอบ ก็คือว่าถ้าคุณยกระดับในการต่อสู้ในระดับที่มันมีผลในความอยู่รอดต่อตัวคุณคราวนี้คุณก็พร้อมเสี่ยงตายละ คุณพร้อมเชิญชวนให้สหรัฐเข้ามามีส่วนร่วมในสงครามอย่างตรงไปตรงมาไหม อเมริกาเขาไม่มีอะไรมากหรอก ก็คือว่าถ้าอิสราเอลถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธหัวรบนิวเคลียร์เนี่ย อเมริกาก็ back อิสราเอลแล้วก็จะทำลายล้างอีกประเทศหนึ่ง ซึ่งโจมตีอิสราเอลด้วยวิธีทางนั้น สหรัฐอเมริกามี special partnership นะ special relationship กับอิสราเอลสร้างอิสราเอลขึ้นมา เพราะฉะนั้นอเมริกาจะไม่ปล่อยให้อิสราเอลนั้นถูกทำลายล้างไป และในเมื่อสหรัฐอเมริกายังถืออำนาจเหนือกว่าอิหร่าน ในการใช้อาวุธที่ advance กว่าเยอะ นะในที่สุดแล้วในโลกแห่งการต่อสู้มันก็ขึ้นอยู่กับฝ่ายไหนมีกำลังเหนือกว่า แต่ว่าณเวลานี้ คือมองในแง่ดีเนี่ยทั้งหมดนี้คือตอนนี้นะฮะข่าวดีนะฮะก็คือว่าอิหร่านไม่อยากยกระดับจริง อิสราเอลก็ตอบโต้แค่นั้นแล้วก็หยุด แล้วก็ฮามาสก็ถูกปราบไปพอสมควรแล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีฤทธิ์เดชเท่าไหร่ตอนนี้ฮิซบอลลาห์เช่นเดียวกัน แล้วอเมริกาก็ไม่อยากจะมีส่วนร่วมในตะวันออกกลางมากนัก คราวนี้ถ้าเปลี่ยนประธานาธิบดีแล้วมีการเลือกตั้งแล้วทรัมป์เข้ามาเนี่ยทรัมป์อยากจะมีส่วนร่วม ในสถานการณ์สู้รบตะวันออกกลางมากกว่านี้ไหมก็คงจะอยาก แต่ว่าถ้าไม่มีความจำเป็นทรัมป์ก็คงจะไม่หาศึกอีกด้านหนึ่งในช่วงแรกเมื่อรับตำแหน่งนะฮะ